ครับเอา ทีมงานครับ เตฟาน เอาปัจจัยบังสุกุลไปถวายพระคุณเจ้าลูก ครับก่อนที่ท่านประธานจะได้ขึ้นประกอบพิธีทอดผ้ามหาบังสกุลไตรปิดนั้น กระผมขออนุญาตนำท่านผู้เกียรติ เข้าสู่พิธีนำเรียนประวัติผู้วายชน
สัพเพสังขาราทุกขาทุกสรรพสิ่งจะอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้สัพเพสังขาราอนิจจาทุกสรรพสิ่งจะไม่เที่ยงจะไม่คงที่ จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลากราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหลายที่เคารพอย่างยิ่งก่อนอื่นกระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีน้ำใจเปี่ยมล้นไปด้วยไมตรีจิตที่มีต่อผู้วายชน และลูกหลานญาติพี่น้องที่ได้เสียสละเวลาให้เกียรติมาร่วมบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ หากแม้นว่าการให้เกียรติการต้อนรับขับสู้ของลูกหลานไม่เป็นที่ประทับใจหรือบกพร่องประการใดกระผมต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย พระคุณในความรักพระคุณในความเมตตาน้ำใจไมตรีจิตที่ทุกท่านมีให้ในการนี้ลูกหลานคณะเจ้าภาพมีความซาบซึ้ง และจะตราตรึงไว้ในดวงจิตชั่วนิจนิรันดร์กาลท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ มนุษย์ทุกรูปทุกนามสัตว์โลกทุกประเภท ต่างก็เป็นไปตามกฎแห่งธรรมดาเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วต้องดับสิ้นไป ถนนอันยาวไกลก็สิ้นสุดลงที่ปลายทาง ภูเขาอันสูงใหญ่ก็สิ้นสุดลงที่ยอดเขา ทะเลอันลาดหลุมลึกสักเพียงใดก็สิ้นสุดลงที่ก้นทะเล ชีวิตมนุษย์จะยืนยาวไกลแค่ไหน ก็สิ้นสุดลงที่ความตาย บ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์เช่นเราท่านนั้นก็คือ ฌาปนสถานเบื้องหน้าแห่งเราทั้งหลายณที่นี้นั่นเอง ท่านที่เคารพครับ ก่อนพวกเราทั้งหลาย ที่มาชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจคุณพ่อเหนาชัยฤาชา ตามครรลองประเพณีในลำดับต่อไปนั้น กระผมนายวิริยะบ่มใบบุญผู้จัดการร้านส.วิริยะลงทองได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำชีวประวัติของคุณพ่อเหนา ชัยฤาชา มากล่าวสดุดีเพื่อเป็นเกียรติครั้งสุดท้ายพอสังเขป แต่ก่อนที่จะถึงวาระดังกล่าวนั้น กระผมให้ขอให้ท่านทั้งหลายได้สงบสติอารมณ์ความวุ่นวายใจทั้งหลายนั่งหรือยืนในอาการสำรวมในขณะที่อ่านประวัติเพื่อเป็นการให้เกียรติร่างอันปราศจากดวงวิญญาณของคุณพ่อเหนาชัยฤาชา ที่ทอดร่างอยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลายในขณะนี้ ประวัติคุณพ่อเหนาชัยฤาชาโดยสังเขป ชาติกำเนิด คุณพ่อเหนาชัยฤาชาเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปีพุทธศักราช 2499 ณ บ้านห้วยเชือก ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นบ้านห้วยแสง ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณแม่อ่อนตา คุณพ่อเรศชัยฤาชา มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน 6 คนดังนี้ 1. แม่นางชัยสังกายังมีชีวิตอยู่ 2. พ่อเหนาชัยฤาชาผู้วายชน เจ้าของประวัติ ที่จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจในลำดับต่อไป 3. คุณพ่อสลัมชัยฤาชายังมีชีวิตอยู่ 4. คุณพ่อคำพันธ์ชัยฤาชายังมีชีวิตอยู่ 5. คุณแม่คำปัน ทับศรีรักษ์ยังมีชีวิตอยู่ และ 6 แม่บุญทันฝ่ายสงฆ์ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติในด้านการศึกษา คุณพ่อเหนาชัยฤาชา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับในสมัยนั้น ที่โรงเรียนวัดศรีหานาค บ้านห้วยแสง ประวัติในด้านการครองรักครองเรือน คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ได้สมรสกับคุณแม่สมสาชัยฤาชา มีบุตรธิดาร่วมกัน3 คนดังนี้ 1. คุณพันนิพา สมรสกับคุณสุพรมแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านบ้านไทรงามหมู่ที่2 2. คุณพงพันธ์ชัยฤาชา 3. คุณวิชัยชัยฤาชา คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ท่านเป็นคนพูดคุยสนุกร่าเริงแจ่มใส เป็นที่รักของเพื่อนบ้านเป็นที่เคารพของลูกๆหลานๆประวัติในด้านการเจ็บป่วย เมื่อปีพุทธศักราช 2556 คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ได้มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วทรุดลงกับพื้น ทางคุณแม่สมสาผู้เป็นศรีภรรยา และลูกๆหลานๆก็รีบนำตัวคุณพ่อส่งทำการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น คุณหมอก็ได้ตรวจและวินิจฉัยว่า คุณพ่อป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ หลังจากนั้นคุณหมอก็ได้ทำการรักษาคุณพ่ออย่างเต็มที่ทำให้อาการป่วยของคุณพ่อดีขึ้นเป็นลำดับ และอนุญาตให้คุณพ่อกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้ เมื่อมาถึงบ้าน คุณแม่สมสาผู้เป็นศรีภรรยาและลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ได้คอยฟูมฟักรักษาดูแลเอาใจใส่คุณพ่อเป็นอย่างดีทำให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายและกำลังใจที่ดีขึ้นเป็นลำดับ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และเดินเหินไปไหนมาไหนได้ตามปกติ และต่อมาปีพุทธศักราช 2558 คุณพ่อได้เกิดอุบัติเหตุหกล้มกับพื้นเป็นเหตุให้กระดูกบริเวณสะโพกแตกร้าวทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ด้วยกำลังใจจากคุณแม่สมสาผู้เป็นศรีภรรยาและลูกหลานญาติพี่น้องทำให้คุณพ่อมีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถต่อสู้กับอาการป่วยของร่างกายได้เป็นอย่างดี และได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ขณะคุณพ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้น มีอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัวและตาลายทำให้คุณพ่อหมดสติและวูบไป คุณแม่และลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ได้รีบนำตัวคุณพ่อส่งทำการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน คุณหมอได้เอ็กซเรย์ตรวจพบว่าคุณพ่อเส้นเลือดในสมองแตก จึงได้รีบนำตัวคุณพ่อส่งทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น เมื่อถึงโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น คุณหมอก็ได้ทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่อาการของคุณพ่อก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเวลา 6:16 น.ของเช้าวันที่ 4 กันยายน 2564 คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ก็ได้จากภรรยาอันเป็นที่รักยิ่ง จากลูกๆหลาน จากญาติพี่น้อง ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หลับสนิทชั่วนิจนิรันดร์สิริอายุรวม 66 ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดกับภรรยา ลูกหลานญาติมิตรพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นย่อมมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลถูกความเกิดและความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงเวลาแล้ว ย่อมจะแตกสลายไป พระท่านจึงสอนสาธุชนให้เพียรสร้างความดีอยู่เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของจิตในปัจจุบัน และเป็นที่พักพิงในโลกเบื้องหน้า ฝากกิตติคุณชื่อเสียง วีรกรรมอันดีงามให้ปรากฏสืบไปชั่วกาลนาน ด้วยอำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่บุตรธิดา ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานให้ในการนี้ ขอจงเป็นพลวปัจจัย หนุนส่งดวงวิญญาณให้คุณพ่อเหนาชัยฤาชา ได้ไปสถิตเสวยสุข ในทิพยวิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพเถิด ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่นั่งอยู่ก็ขอให้นั่งอยู่ในอาการสำรวมสงบนิ่ง ที่ยืนอยู่ก็ขอให้ยืนอยู่ในอาการสำรวมสงบนิ่ง เป็นเวลาครู่หนึ่ง ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ อันล่มโพล่มไทรแผ่ใบกว้าง มาแรมร้างห่างไกลใจเศร้าหมอง ทิ้งลูกไปไม่กลับน้ำตานอง พอเหลียวมองยิ่งเศร้าเหงาอุรา ฟ้าวันนี้สีดำคล้ำมืดมิด ในดวงจิตลูกหลานละห้อยหา คุณพ่อเหนาชัยฤาชาลาลับดับชีวา อนิจจาทิ้งลูกทุกข์คร่ำครวญ พ่อมาพรากจากไปหัวใจเศร้า สุดเงียบเหงายิ่งคิดจิตโหยหวน ภาพความหลังครั้งเก่าเล้ารันจวน พ่อมาด่วนหนีลับไม่กลับมา ขอกุศลผลบุญพ่อเคยสร้าง ช่วยส่องทางสู่สวรรค์อันสดใส ความทุกข์ยากตรากตรำอย่ากล้ำกลาย สุขสบายบนสวรรค์ นิรันดร์เทอญ ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้ามหาบังสกุลไตรปิดหรือไตรเอก ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านยันยงรัตน์ชัยชีวามงคล เป็นตัวแทนท่านคมเดชชัยชีวามงคล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ลำดับนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านยันยงรัตน์ชัยชีวามงคล ภรรยาท่านคมเดชชัยชีวามงคล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีขึ้นประกอบพิธีทอดผ้ามหาบังสกุลไตรเอก และนำวางดอกไม้จันทร์ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระครูวิโรจน์วิสุทธิคุณ หลวงปู่เชย เจ้าอาวาสวัดป่าวรีพิทักษ์เดช ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้ามหาบังสกุลไตรเอกกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขั้นที่เที่ยวทางเวิงให้หาหมดอกบังหัว ขั้นสิไปทางไก่ไถทงให้มีพร้อม ขั้นสิไปข้างหน้าให้หาทิ้งดอกบังไง ใส่น้ำไว้เต็มบังจังค่อยไป ทิ้งว่าไว้บังไงคือตัวเฮา วัฏฏะสงสารนั่นใหญ่ยาวเข้าเยิน กองบุญสารกุศลแห่ให้คิดทำข้างหน้าพุ่นบัดยั่งสิกว้างดอกบัวหลังศีลนี่เป็นห่มกังขั้นอยู่ใหญ่บังหัว ท่านเป็นเสบียงใสใส่ธงให้มีพร้อม ถึงสิไก่เง่าเยินภาวนาตักน้ำใส ไก่ปันใดกับว่ายันทิ้งบังได้ตื่นเต็ม